แม่จะไม่ทำน้องตกใจลูก ไปไปขึ้นรถไปไม่ขึ้นรถ ขึ้นรถนะคะ
มามา
กึบก่อนกึบ
อายุเป็นไหนอ่ะ
ไปข้างนอกกับมามิค่ะเดี๋ยวมามิทำธุระเสร็จมามิจะพาไปเล่นของเล่นโอเคไหม
ที่ไหนอ่ะ
น้องอยากเล่นที่ไหน
แนพี่
อ๋อหมอหมอหมอใหญ่ๆ
ย่าหนู น้องไม่ทำงานอ่ะ
น้องไม่ทำงานน้องอยากทำอะไร
ถ้าหออ่ะ
หนูแต่ในของพี่พี่เจ้าน่ะ
ได้ค่ะกึบก่อน
ไม่
กึบลูกกึบให้แม่ดูชื่นใจ อ่ะคุยกันด้วยเหตุผลน้องอยากไปเล่นของเล่นไหม ถ้าถ้าเราคุยกันเข้าใจเราก็ขึ้นรถเลยอยากไปเล่นของเล่นไหม อยากเล่นของเล่นไหม
เล่น
โอเคกึบก่อนโอเคค่ะไปขึ้นรถ
ไม่
ไปค่ะไปเลยค่ะเลยค่ะ
รู้ ไม่รู้ว่าหาตังค์ไม่รู้ว่าตาย
อายุไม่หาตังค์นี่เอาของยูไปด้วยนี่ของยูอยู่บนรถแล้วใช่ไหมเอาไปเอาบนรถไปของยูอยู่บนรถแล้ว เอาไปไปกับพี่ซูไปไป
ไม่รู้จะเอาของ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะก่อน ไม่ร้องแล้วค่ะ
ไม่เอาเลยค่ะ
พี่พี่ขา
ไม่หา
ไหนพี่พี่ดูสิไหนร้องไหมบอกพี่พี่เร็ว
ไม่รักค่ะ
เอาสั่งน้ำ โอเค